สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับหมอเล็กจากเวทิดารักษาสัตว์ค่ะวันนี้เดี๋ยวหมอจะพาทุกคนมาดูว่าสาเหตุที่ทำให้น้องแมวอาเจียนนะคะมักจะเกิดจากอะไรนะคะและก็มีวิธีการสังเกตยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Vet and Pet Story ไว้ด้วยนะคะเพื่อว่าคลิปหน้าหมอมีสาระดีๆมาลงให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับการอาเจียนในน้องแมวนะคะเราต้องแยกให้ออกก่อนนะว่ามันคือการสำรอกหรือว่าคือการอาเจียนนะคะเพราะว่า2อย่างนี้มีสาเหตุที่แตกต่างกันนะคะเวลาที่เราจะสังเกตน้องแมวเพื่อที่จะไปบอกอาการกับคุณหมอเนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงไปบอกอาการกับคุณหมอได้ชัดเจนเนี่ยการวินิจฉัยโรคมันก็จะแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะคะ การสำรอกเนี่ยก็คือการที่ร่างกายของน้องแมวนะคะมีการ สำรอกอาหารนะคะหรือว่าดันอาหารนะคะออกมาจากหลอดอาหารนะคะที่เพิ่งกินเข้าไปนะคะอาหารยังออกมาเป็นลำๆหรือว่าเป็นแท่งๆอยู่ยังไม่มีการย่อยใดๆเกิดขึ้นนะคะและก็ไม่ได้มีการใช้กล้ามเนื้อท้องหรือว่ากล้ามเนื้อช่องอกนะคะในการช่วยดันอาหารออกมาไม่มีภาวะการคลื่นไส้อาเจียนนะคะอันนี้คือการสำรอกนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ว่าน้องเขากินเยอะเกินไปกินเร็วเกินไปซึ่งไม่ได้ผิดปกติอะไรหรืออาจจะเกิดจากความผิดปกติก็ได้นะคะซึ่งเป็นความผิดปกติของท่อทางเดินอาหารส่วนต้นนั่นก็คือหลอดอาหารนั่นเองนะคะสาเหตุก็มาได้จากหลายอย่างนะคะอย่างเช่นมีการอุดตันหลอดอาหารนะคะการอักเสบของหลอดอาหารนะคะหลอดอาหารขยายใหญ่นะคะหรือว่ามีก้อนเนื้อนะคะอยู่ที่บริเวณข้างๆหลอดอาหารแล้วเกิดการดันหลอดอาหารทำให้รู้สึกว่ามีการตีบแคบเมื่อน้องเขากินอาหารเข้าไปผ่านช่องที่มันตีบแคบจากการโดนดันหรือกดจากก้อนเนื้อเนี่ยก็อาจจะมีการขย้อนอาหารออกมาได้นั่นเองนะคะ ต่อมาอาเจียนนะคะก็คือการที่ร่างกายของน้องแมวนะคะพยายามจะดันอาหารที่อยู่ในกระเพาะหรือลำไส้เล็กนะคะออกมาทางปากนะคะอันนี้น้องแมวเนี่ยจะมีอาการคลื่นไส้ร่วมด้วยนะคะแล้วก็ มีการใช้กล้ามเนื้อช่องอกช่องท้องนะคะในการพยายามที่จะดันอาหารออกมานะคะกล้ามเนื้อมีการบีบตัวนะคะเป็นจังหวะก่อนที่จะมีการอาเจียนออกมานั่นเองนะคะซึ่งลักษณะของอาหารที่ออกมาจากการอาเจียนนะคะจะไม่ได้เป็นแท่งเหมือนกับที่ออกมาจากหลอดอาหารนะคะจะเป็นอาหารที่เละๆนะคะอาจจะเพิ่งย่อยนะคะหรือว่าย่อยไปเยอะแล้วนะคะหรืออาจจะไม่ได้มีอาหารออกมาก็ได้อาจจะเป็นน้ำย่อยธรรมดานะคะหรือเป็นพวกน้ำดีผสมร่วมด้วยหรืออาจจะมีเลือดปนออกมาด้วยก็มีในบางรายนะคะทีนี้สาเหตุของการอาเจียนนะคะมันก็จะมีได้หลากหลายสาเหตุมากๆนะคะแต่เราจะจัดกลุ่มนะคะเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะสาเหตุแรกนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่มาจากทางเดินอาหารผิดปกตินะคะท่อทางเดินอาหารคือส่วนไหนบ้างนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ไส้ตรงทวารหนัก ออกไปทางทวารหนักนะคะ ก็คือกินทางปากแล้วก็ผ่านจุดต่างๆของท่อทางเดินอาหาร แล้วก็ออกไปทางทวารหนัก ถ้ามีความผิดปกติของบริเวณในส่วนที่เป็นแทร็กเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการอาเจียนขึ้นได้นั่นเองนะคะ สาเหตุที่เจอได้นะคะ ก็อย่างเช่นอาหารเป็นพิษนะคะกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะคะ หรือน้องแมวเนี่ยบางทีก็คือกินก้อนขนเข้าไปแล้วมีการอุดตันของก้อนขนอยู่ข้างในก็มีนะ มีพยาธิในทางเดินอาหารนะคะ บางตัวเนี่ยก็คือเขาจะอาเจียนออกมาเจอเป็นตัวพยาธิออกมาเลยก็มีนะคะ การแพ้อาหารนะคะ โรคลำไส้อักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อนะคะ ภาวะท้องผูกนะคะมะเร็งในท่อทางเดินอาหาร แผลในทางเดินอาหาร และที่เจอได้บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือสารพิษนะคะสารที่จะเป็นพิษกับน้องแมวนะคะ ก็อย่างเช่นช็อกโกแลตนะคะ ยาฆ่าแมลงนะ แล้วก็ที่เจอได้บ่อยมากนะคะ ก็คือยาเบื่อหนูนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ที่เจอได้ค่อนข้างบ่อย ที่ทำให้เกิดความผิดปกติของท่อทางเดินอาหารนะคะ แล้วทำให้เกิดการกระตุ้นการอาเจียนนั่นเองนะ สาเหตุที่ไม่ได้เกิดจากทางเดินอาหารโดยตรงนะคะ ก็คืออาจจะเป็นความผิดปกติทางเมตาบอลิกต่างๆนะคะ อย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคตับ โรคไต โรคการติดเชื้อเยื่อบุช่องอกช่องท้องอักเสบติดต่อในน้องแมวนะคะ และที่สำคัญที่เจอได้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือตับอ่อนอักเสบนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสาเหตุ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ที่กระตุ้นให้น้องแมวเกิดการอาเจียนเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะรู้สาเหตุได้เนี่ย เราจะต้องมีการสังเกตอาการของน้องแมวให้ละเอียดนะคะ เตรียมว่าเราจะไปตอบคำถามของคุณหมอเวลาที่คุณหมอซักประวัติเราเนี่ยให้ละเอียดที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าคุณหมอจะได้วินิจฉัยหาโรคให้น้องแมวของเราได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมสำหรับคำถามที่คุณหมอจะต้องซักประวัติเราแน่ๆนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ อันแรกนะคะก็คือคุณหมอจะถามว่าช่วงนี้ได้เปลี่ยนอาหารไหม อย่างที่2นะคะ มีการป้อนยาอะไรอยู่ หรือว่ารักษาโรคอะไรอยู่หรือเปล่า อย่างที่3 ปกติแล้วให้น้องแมวกินอาหารอะไร มีการเสริมขนมร่วมด้วยไหม แล้วช่วงนี้มีการเสริมอะไรที่มากกว่าปกติหรือเปล่า อย่างที่4นะคะ เลี้ยงแมวตัวเดียวหรือว่าเลี้ยงแมวตัวอื่นๆร่วมด้วย แล้วตัวอื่นๆมีความผิดปกติเหมือนกันไหม เพื่อคุณหมอเขาจะได้ดูว่ามีอะไรที่หลายๆตัวจะไปสัมผัสด้วยกัน หรือว่าได้รับเหมือนกัน แล้วแสดงอาการแบบเดียวกันไหม อย่างที่5 ปกติเลี้ยงน้องแมวในบ้าน หรือว่าเลี้ยงน้องแมวแบบปล่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงน้องแมวในบ้านเนี่ยอาจจะดูว่าสาเหตุเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยคุณหมออาจจะถามต่อว่ามีอะไรที่มีโอกาสที่จะกระตุ้นให้น้องอาเจียนได้ แต่ถ้าออกไปนอกบ้านก็จะค่อนข้างหลายอย่างเลยนะคะ อันที่6คือเป็นมานานหรือยัง เริ่มอาเจียนมาแบบเป็นเดือนหรือหลายเดือน หรือว่าเพิ่งจะเป็น วันนี้เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะดูว่าน้องเขาเป็นแบบเฉียบพลันหรือว่าแบบเป็นเรื้อรัง อย่างที่7คือน้องยังกินอาหารได้ไหมสดชื่นร่าเริงปกติไหมดูแบบซึมกว่าปกตินอนเยอะตัวรุมๆมีไข้หรือเปล่านะคะ อันสุดท้ายอันที่8นะคะ มีอาการอื่นๆร่วมด้วยไหมนะคะ อย่างเช่นท้องผูกหรือเปล่าท้องเสียไหมนะคะ อันนี้ค่ะ8อย่างนี้นะคะก็คือเป็นคำถามเบื้องต้นนะคะ ที่เวลาเราจะพาน้องไปพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะต้องถามเรานะคะ เราจะต้องสังเกตพวกนี้นะคะ แล้วก็เตรียมคำถามเหล่านี้นะคะ ถ้าใครให้รายละเอียดกับคุณหมอได้ครบตามที่หมอแนะนำไปนะคะ รับรองได้ว่าคุณหมอจะหาสาเหตุได้ง่ายแน่นอน แล้วก็น้องจะหายเร็วแน่นอนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือลักษณะของการอาเจียนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะยกไปไว้ใน EP ถัดไปนะคะ ว่าน้องแมวที่อาเจียนออกมาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้อาเจียนออกมาเป็นลักษณะเดียวกันหมดนะคะ แต่ละโรคแต่ละสาเหตุเนี่ยลักษณะอาเจียนที่ออกมาให้เห็นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้รายละเอียดนะคะ แล้วก็นำไปอธิบายให้คุณหมอได้เนี่ยเราก็จะช่วยน้องแมวเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ จะมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันใน EP ถัดไป ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆต่อไปเนาะแล้วก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย